สวัสดีครับ ยามเย็นครับ ช่องเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับ ช่อง YouTube วันนี้มาอัปเดท สวนเสี่ยเษมนะครับ หลังจากที่น้ำท่วมมาแล้วมีอะไรเสียหายบ้างนะครับ เพราะว่าท่านเจ้าของแกมัวแต่ไปขุดโคกหนองนาอยู่ยโสนะครับ ไม่ได้เข้าสวนเลยตอนนี้เป็นเดือนเลยนะครับ เดือนกว่าแล้วนะครับ ผมก็เลยมาอัปเดต ไร่ทรัพย์สมสุข 2019 เกษตรพอเพียงแบบผสมผสานตึกบายเจียนะครับ ก็ยังมีหลงเหลืออยู่เป็นปลานะครับ มีหลงเหลืออยู่ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ยังเหลืออยู่นะครับบ่อนี้ที่เคยปล่อยเป็น 7,000 ตัวนะครับ แล้วก็มีกล้วยนะครับ เริ่มออกดอกออกผล ออกปลี ก็บางต้นก็โทรมพอสมควรนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสวนเสี่ยเษมก็มีต้นนี้ก็จะเป็นลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่นครพนม ก็มีบางต้นก็ติดเครือติดอะไรก็ยังเหลืออยู่เยอะเหมือนกันนะครับ กล้วยก็เขาก็ทนทานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ก็มีต้นมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูต้นมะพร้าว ก็รู้สึกว่าเขาไม่อยู่กับเราแล้วนะครับ แถวนี้น้ำท่วมเกือบ2 เดือนเลยครับ ท่วมอยู่4 ครั้ง พอจะน้ำจะลดลงหน่อยหนึ่งเขาก็ท่วมอีกครับ ก็มีกล้วยไข่ก็ไม่ค่อยสู้น้ำเท่าไหร่นะก็มีแต่กล้วยน้ำว้าก็ถือว่ายังโอเคอยู่ แต่ปลาก็ยังไปไม่หมดก็ยังติดอยู่แถวร่องแถวอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็สูงน้ำท่วมเลยครับ สูงขนาดนี้เลยนะครับ สูงกว่าหลังคันประมาณ70 เซนเลยนะครับ ก็ต้นละมุดเขาก็ทนพอสมควรนะครับ นี่ครับต้นละมุดอัปเดตให้ดูแต่ต้นมะพร้าวเนี่ยตายหลายต้นนะครับ ฝั่งนี้ยังปลูกทีหลังเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ว่าที่ปลูกอะ อันนี้ก็ส้มเขียวหวานก็ยังทนพอสมควรนะมี น้ำตรงนี้ก็มีอยู่ใน ก็เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ ก็มี ปลา อยู่ ในตรงนี้นะครับที่แตกมาจาก สระนี้นะครับ น้ำนี่เต็มไปหมดเลยนะครับตรงนี้ ท่วมมาตรงกลางตรงนี้นะครับท่วมมาเลยครับ แต่ปลาก็ยังเหลือเยอะพอสมควรนะครับ กล้วยเกลืออะไรนี่ก็โอ้ยัง ออกลูกออกเครือนะครับนี่เช่นนี่ครับ แล้วก็ นี่ ออยสุพรรณ50ก็ยังอยู่ได้นะครับ ส้มเขียวหวานนะครับตัวนี้ นี่ก็ออกมาเครือมาใหม่ก็เยอะแยะครับตัดไปหลายเครือแล้วครับเอาไป กินที่หน้างานนะครับท่านผู้ชม ผมจะพาไปดู ก็ยัง แต่ต้นที่โดนหนักๆน้ำท่วมก็จะมีร่องอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝรั่งกิมจูครับเริ่มออกผลผลิต ให้เห็นนะครับ ลูกเขาก็จะใหญ่ ก็ไม่ตายนะครับฝรั่งก็มีอยู่2ต้นช่วงตรงนี้ นี่ครับปุ๋ยที่ใช้ก็แกลบดำกับกากมันนะครับ ดูภาพรวมๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าแล้งเริ่มแล้งอีกแล้วนะครับ ก็มีต้นไม้บางต้นก็ทรุดโทรมเป็นเรื่องธรรมดาครับน้ำท่วมน้ำฉ่ำ ทำให้เกิดการอากาศถ่าย ออกซิเจนไม่ทัน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพา ยามเย็น ชมสวนหน่อยครับวันนี้ นี่ครับมะละกอ ลูกปมๆใหญ่ๆเลยครับแถวนี้ แล้วก็กล้วย แถวนี้ก็ เขาก็ตกเครือนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ต้นมะพร้าว ที่ท่วมจริงๆนะครับตรงนี้ ได้มีการทรุดโทรมพอสมควร กระท่อม หลังน้อยปลายนา นี่นะครับที่น้ำท่วมตรงนี้นะครับ มาดูครับขนาดต้นมะพร้าว ต้นโตแล้วก็ยังออกอาการช้ำ เหี่ยวเฉาตายนะครับ น้ำท่วมในเยอะพอสมควรครับตรงนี้ ทรุดโทรมไปเยอะเลยครับ คอยดูหน้าแล้งเขาจะพักฟื้นได้ขนาดไหนครับ ท่วมครับท่วม เป็น2 เดือนเลยนะครับ ตรงนี้ท่วมอยู่แช่น้ำอยู่นะครับ ไม่รู้จะช่วยยังไงเขาได้นะครับ มะพร้าวนี่ตายไปหลายต้นเลยนะครับ เหตุเกิดจากน้ำท่วมนะครับ โอเคครับสำหรับเย็นนี้ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ช่องเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับ ครับสวัสดีครับ